เราช่วยอะไรคะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
หล่อขึ้นกว่าเดิมโอ้เราต้องไปกินเยอะๆแล้ว
หล่อขึ้นกว่าเดิมแค่นี้ก็หล่อแล้วแค่นี้
หมายความว่าไงอ่ะ
ครับ
แฟนคลับก็เยอะเลย
อันนี้คือไม่ได้เอาว่าพี่ดิวใช่ไหมฮะ
มันคือตัวอะไรอ่ะพี่
ว่าคนนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อเหมือนกันเลยเหรอฮะ
อันนี้นี่คือตัวอะไร
ผมเหมือนกันกับสตาร์เหรอฮะ
โอ้โห
ขอบคุณฮะ เหมือนอะไรฮะเหมือนกับหมาเลย อย่าน้องเจมส์
ก็บอกแล้วว่าอย่าคายออกมา
นี่ฮะ
เอาละค่ะตอนนี้ก็ ของปากของคอไปเรียบร้อยแล้วเนอะกับกิจกรรมสนุกๆแบบนี้กับมินิคอนเสิร์ตนะคะตอนนี้ก็ให้พี่ดิวฝากอะไรทิ้งท้ายไว้นิดนึงไหมคะ
ครับ ครับ ขอบคุณและกันขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแฟนคลับและก็ที่ไม่ใช่แฟนคลับที่มาดูด้วยแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนและกันว่ามาเที่ยวที่เซ็นทรัลที่นี่เยอะๆนะครับผมงานแฟชั่นไลฟ์สไตล์เนี่ยก็มีเสื้อผ้าดีๆร้านเปิดร้านขายของที่ดีที่เปิดเยอะแยะมากมายแล้วก็
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับ
พนักงานขายแต่ละคนนะครับเตรียมต้อนรับทุกคนเต็มที่อยู่แล้ว
น่ารักมากๆด้วย
อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆ
ฮะมาเยอะๆ
โอ
ครับผม
นะฮะ
เคค่ะ
แล้วพอมาเที่ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยมาเที่ยวเสร็จปุ๊บไปแผงเทปเลย
โอ้
ไปอะไรนะฮะ
ไปที่แผงซีดีไปแผงซีดีเสร็จปุ๊บเห็นหน้าดิวสตาร์ปุ๊บซื้อเลยนะ
เฮ้ย
อ๋อ
ต้องซื้อ
ซื้อไหมคะซื้อไหม
ซื้อเลยครับ
ขอเสียงดังๆหน่อยให้พี่อยู่เป็นรางวัลด้วย
แบบว่าโลกนี้แบบว่าพี่ดิวมาวันนี้เนี่ย
ใช่
ให้มันแบบสุดๆเลยฮะขอเสียงหน่อยฮะ
ให้สุดๆไปเลย
โอ้ยพอ
จริงๆเขาน่าจะได้ของขวัญเมื่อกี้
หายเหนื่อยไหมคะ
เดี๋ยว
นะฮะอย่าไปเอานะ
พี่ดิวพี่ดิวหายเหนื่อยไหม
เก็บไว้ดูลูกที่บ้านบ้าง
หายเหนื่อยไหมคะ
หายเหนื่อยครับหายเหนื่อยครับ
โอเคค่ะวันนี้ต้องหมดเวลาลงแล้วใช่
ครับผม
เวลาหมดเวลานะฮะ
ไหมคะเสียดายจังเลยนะคะเอาไว้พบกับพวกเราใหม่พบกับพี่ดิวใหม่นะคะในโอกาสหน้านะคะวันนี้ต้องขอตัวพี่ดิวไปพักผ่อนก่อนแล้วเพราะว่าไม่สบาย
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ขอพี่ขอ
เอาละครับ
ได้ครับได้ครับ
ลายเซ็นนิดนึงนะ
เซ็นรูป
ได้
คะ
อ๋อเซ็นได้ครับ
เดี๋ยวเราลง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเซ็นให้นะฮะขอเฟซบุ๊กพี่ดิวไหมเฟซบุ๊ก
Facebook ได้ม
โอเคี
ก็คือ www.
อ๋อ
ก็ www. อะไรอะ
เว็บหน่อย
www.facebook.com เดี๋ยวรู้หมดไม่เคยเล่น Facebook
ไม่เคยเล่นนะฮะแต่บอกว่าเล่นครับ
/ดิวกัสโซครับผม
พี่คนนี้รู้ด้วยนะฮะคือ
จำ
รู้สิ
พี่ไม่รู้เองแต่เขารู้ด้วยนะ
คนนี้รู้หมดเลยอ่ะ
แฟนคลับนะครับ
คุณพี่คนนี้มานั่งรอน่ารักมากคนแรกเลยค่ะพี่ดิว
ใช่ นี่เขาเรียกตัวจริง
จริงเหรอ นี่ต้องให้ค่าขนมหนูนะหนู
ครับ
present ให้สุดๆเลยนะคราวหน้าขอป้ายไฟอันหนึ่งนะคะ
ครับ ยังกินขนมอยู่แล้วครับเนี่ย
โอเคค่ะ
ขอค่าขนมด้วย
โอเคนะคะต้องให้พี่ดิวขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วนะคะสำหรับโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่ให้การร่วมมือในการชมคอนเสิร์ตของเราแล้วก็วันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะขอขอบคุณและ
ครับ ครับ นะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับรับ